นี่ถ่วงล้อรถหกล้อครับผมบายช่างมอสครับ โอ้ จักสิว่าอะไรเนาะ
ได้เลย
อืมท่านว่าว่าบุเป็น ครับผมระบบไฮดรอลิกครับเหยียบขึ้นเลยนะครับผมนี่ครับไฮดรอลิกครับ เอา เอาบุเป็นแล้ว อืม นี่แหละครับเอาคือเห็นนี่แหละครับ เบิ่งเอารถ อ้าว คันให้แน่นครับ ตามนี้แหละครับผมเมาบุเป็นละปวดหัว <laughs> เอาครับผมปรับตั้ง อันนี้มันยังคำว่าอันแรกเนี่ย
ตั้งค่า
ตั้งค่าก่อนเนาะอืม เนาะ ความกว้างของอันนี้ครับเบิ่งเบิ่งจากตัวนี้ ห่างระหว่างเครื่องครับ ล้อ ปรับไป ตามเลขที่ขึ้นในนั้นเลยครับผมล้อตัวนี้ ผมก็
ความกว้าง
วันนี้ความกว้างกระทะมาเนี่ย ปรับความกว้างกระทะใส่เขาควายวัดครับผมนี่เขาควายวัดเนาะ เท่าไหร่ครับผม
ของควายไม่ใช่
เขาควายวัดได้เจ็ดครึ่งครับผมตั้งจะเจ็ดครึ่ง แล้วก็บันนี้ขอบขอบสิบหก
เจ็ดจุดห้า
เอ้ยสิบเจ็ดจุดห้าครับผม สิบเจ็ดจุดห้าตั้งไปสิบเจ็ดจุดห้า เริ่มสตาร์ท หมุนบ่านี่คูลูคูลูคูลูบ่านี่
อ้าว
อ่าหมุนแล้วร้อยครับผม ร้อย ได้ร้อยนะครับ แล้วก็มาหมุนอันนี้ล้อให้ ให้มันขึ้นไฟเต็ม นี่ไฟเต็มแล้วก็ ติดตรงไฟเต็มข้างบน ไฟเต็มแล้ว
อยู่ศูนย์กลาง
ติดตรงศูนย์กลางข้างบนนะครับผม อ้าวติดแล้วก็หมุนเอาอันนี้กบลงก็หมุนคูลูคูลูคือเก่าครับผม หมุนคูลูคูลูมันจะลั่นตับเนี่ยตับได้แล้วเหลือห้าสิบแบบนี้โอ้
ห้าสิบ
ห้าสิบเลย ใส่อีก ใส่อีกห้าสิบ
ไม่ได้
อ้าวหมุนคือเก่า หมุนแล้ว อ้าวลั่นตับลั่นตับนี่ลั่นตับ โอเคเรียบร้อยครับผมสบาย สนใจติดต่อได้ช่างมอส จัดให้ ผู้หน้าตาหล่อๆนะครับมาถามหารถครับ